ไอ้ที่นั่งพับเพียบนั่งพับเพียบนั่งให้มันดีๆที่เอากล้องทำไม
เดี๋ยว ติดพุงเลย
<laughs> นั่งดีๆพับเพียบดิพับเพียบ
โอ้ อ่าเพียบแล้วเนี่ย
เออเอียงเอียงตัวให้มันดีๆเอียงตัวให้มันดีๆดิ
เฮียครับได้ ไม่ได้
ออกกล้อง
อืมไม่เป็นไรหรอก
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่มีเกียรติทุกท่าน
ยังไม่ได้ถ่าย <laughs> นี่ไอตัวเนี้ยคือว่าเครื่องของเครื่องเจ็ตเนี่ยที่เราตัดนะที่คนคอมเมนต์มาเยอะเลยบอกว่าพี่เอาไปลงน้ำให้ดูหน่อยก็ตัวนี้จริงๆเราจะทำมาเล่นตอนที่แข่งเรือกันอะ
ไม่ทัน
เออไม่ทันจริงๆมันทันแต่บอกว่า
คนละเวทกัน
เออมันคนละเวทกันก็เลยไม่เอาเดี๋ยวมาลองมาดูดิว่ามันจะวิ่งได้ไหมเพราะว่าขบูเนี่ยเรายังไม่ได้ไล่น้ำมันเลยมันมันจะวิ่งได้หรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่รู้นะคือแบบ
อืม
อาจจะอาจจะวิ่งได้รอบสองรอบแล้วก็โดนหินมั่งอะไรไม้เมยอะไรเฟี้ยงเข้ามาเงี้ย
<laughs>
เราก็ต้องเลิกเดี๋ยวลองวิ่งดูแล้วถ้าเกิดว่ามันไล่ไม่ได้เดี๋ยวก็เอาขึ้นไปฉุดบนท่อพี่ท่อสูบน้ำเนี่ย
อืม
แล้วไล่บนน้ำไล่บนนั้นก่อนพอพอเริ่มได้อาการแล้วค่อยมาลงเรือแล้วไล่ต่อ
เออต้องอย่างนั้น เขาบอกว่าเวลาไล่เครื่องแบบนี้เวลาก่อนจะลงเรือใช้ปั๊มห่างเนี่ยปั๊มห่างน้ำอ่ะ
ปั๊มหางเออใช่ปั๊มหางท่อสูบน้ำอะไรพวกเนี้ย
ใช่ไหม ตาม คนแก่ๆที่เขาอายุร้อยยี่สิบปีเขาบอกมา
โอ้ยใครว่าอายุมันยาวจังวะ
เออ ร้อยยี่สิบปีเขาบอกมาว่าเองไล่ต้องไล่แบบ
ก็วันก่อนที่ผมไปคุยกับลุงมาอีกคนนะลุงอันนั้นร้อยสามสิบปี
เออเออ โอ้โห
คุยุ
เขากินอะไรเข้าไปวะ
กินข้าว อันนี้ต่อเลย
อ่ะต่อต่อ
อีกตัวนี้เรายังไม่ได้จูนยังไม่ได้อะไรนะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนมันยังติดเปล่าเพราะว่าเพิ่งจะยกมาเลย
ติดไปแล้ว
ไม่รู้ดิ ลองใส่เรือโฟมเดี๋ยวถ้าดูอาการมันได้ปุ๊บเราเปลี่ยนน้ำหนูแล้วเราเปลี่ยนใบจบเลย
เอางั้นนะ โอ้โหแล้วไปจัก
นี่ใบมันไม่ไหวหรอกใบเลดอย่างเงี้ย
โอ้ใบมันใบใหญ่จัด
เจมเห็นไหมเจมเดินมาดูใบเห็นไหม
โหนี่มันใบใหญ่มากเลยอ่ะ
ใบไม่ไหวเหรอแต่ใบจริงๆใบเจ็ตมันใส่คอยาวแต่ว่ามันเหลือทูบเดียวแล้วไง
อืม อืม
ทำไมมันบุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับวะพี่มันเป็นที่อะไรวะ
ไม่
ไม่ต้องอุดแล้วพี่ แค่เบิ้ลๆไงรอบมันเยอะ
ไปไหนไม่ได้
เออ ไหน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 ยังไงนะเดี๋ยวก่อนเอาเชือกนี้เหรอ อาการนี้มันเป็นอาการเหมือนเครื่องออกไม่ไหวนะครับเหมือนใบมันใหญ่ไปหรือยังไงผมเองก็ไม่มั่นใจเพราะว่าความรู้ด้านเรือผมก็ไม่มีเลยไอ้ตัวใบจักรใบนี้จริงๆมันเป็นใบของสิบสามแรงนะแล้วก็เครื่องนะครับเครื่องที่ใช้ทำเนี่ยมันเป็นเครื่องสิบสามแรงทำชักยืดทำไฟ คือทำหมดอะนะมันก็ยังจุ่มไม่ค่อยจะไหวเลยแล้วอันนี้เครื่องเจ็ตพอมันตัดมาแล้วเนี่ยมันเหลือแค่สามร้อยกว่าซีซีเอง Honda Start อย่างเดียวก็สามร้อยเก้าสิบแล้วยังจุ่มไม่ไหวเลยนะตัวนี้มันก็เลยเอ่ออาจจะไม่ไหวก็ผมก็คิดว่ามันน่าจะปกติแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเราน่าจะต้องไล่ใบให้เล็กเลยเพื่อให้มันไต่รอบขึ้นไปสูงๆได้เช่นว่าให้มันใช้ได้ให้มันใช้รอบได้ทั้งหมดสักหมื่นรอบอย่างเงี้ยนะเพราะตอนนี้เครื่องมันวิ่งอยู่ประมาณสัก สักห้าพันรอบได้ไหมสักสี่ห้าพันรอบคือเครื่องมันไม่ไต่ขึ้นไปเลยแล้วใบจักรผมเองก็ไม่ได้เอาไปนะครับไม่ได้เอาใบจักรไปเปลี่ยนไอตัวถอดใบจักรอะผมไม่มีตัวถอดใบนะครับไม่ได้เอาไปก็เลยมียังไงก็ต้องเล่นไปแบบนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาไล่กันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเสียงเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะดังมากนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรูน้ำทิ้งบนฝานะที่สำหรับไล่อากาศ วิ่งน้ำฟุ้งเลยผมเองก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ต่อสายยางทิ้งนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายอีกนะครับก็มีอีกหลายจุดวันนี้ก็เลยเอาแค่มาวิ่งเล่นให้มันหายเซียนก่อนเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับ นี่ถ้าใบเล็กๆหน่อยให้มันไต่รอบขึ้นไม่ได้นะแรงเลย เอาไงเอาเจ็ตสกีลากเข้าไหม เมื่อกี้เหมือนพี่โชคกำไม่หมดไหมพี่
ไม่หมดหรอก
ไม่หมด
อืม
แต่ว่า
มันระแวง
แต่ว่าเสียงอะเออฟังฟังจากเสียงเหมือนมันหนักๆเหมือนใบมันใหญ่ไปไหม
ใช่ใบใหญ่ไป น่าจะใหญ่
เออใบมันใหญ่ไปไม่ไหวเพราะว่าเครื่องอะเครื่องเอ่อฮอนด้าที่เราทำกันมาตกแล้วสี่ร้อยซีซีใช่ไหมไอ้นี่มันสามร้อยยี่สิบห้าซีซีเองพี่ฮะ
ก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันโอ้ยน้อยกว่ากันเยอะนึกว่า
อุ้ยสี่สี่เป็นร้อยซีซีพี่
เออเว้ย
พี่ลองเปรียบเทียบหกหกแรงนะหกแรงกับกับสิบสามแรงดิต่างกันเยอะนะ
เออแต่นี่เสียงมันกบไง
เออเสียงมันกบแล้ว
มันก็เลยดูเหมือนแว้นไง
แล้วก็แล้วก็แต่แต่ดูว่ามาถ้าเกิดว่าใบเล็กเนี่ยผมว่ามันน่าจะขึ้นน้ำไวฝ่าน่าจะไหลน่าน่าจะไหลท้ายได้เยอะกว่านะเออแต่นี่มันเหมือนว่ามันมันยังไหลท้ายไม่ได้เพราะใบยังโตไปอีกอย่างมันมืดแล้วด้วยเวลาเราเอาใบมาไล่อะไรก็ใบก็แทบจะไม่มีเลยหมดเวลาเดี๋ยวมีอีกทีก็คือไล่น้ำหนูมาอีกหน่อยหนึ่งให้มันบางลงอีกนิดหนึ่งให้มันเบิ้ลให้มันติดมือให้มันแวดไปเลย
เปลี่ยนเรือด้วยไหม
ฮะ
เปลี่ยนเรือด้วยไหม
เออ
เอาเรือสิบศอกอะไรพวกนี้นะ
เออเออเดี๋ยวพีหน้าเรามาเปลี่ยนเรือดีฟ้า
เออมันจะได้ชัดเจนไง
ใส่เรือสิบศอกแล้วมันจะมีที่วางแบตนะ
อืมวางนู่น
ที่มีวางแบตวางถังน้ำมันนะ
อย่างเงี้ยพะวงไปหมด
ได้ทุลักทุเลจัด
มันทุลักทุเลพะวงแบตพะวงน้ำมันโอ้
เออ นี่เดี๋ยวดีเลยพี่ตอนไล่เดี๋ยวเราใช้เรือหนักเพราะที่บ้านมีเรือหนักอยู่ลำหนึ่ง
อืม โอ้ขับสบายอย่างนั้นใจดีเลยอ่ะ
เออแต่อาจจะไม่แรงนะเรือหนักอาจจะไม่แรงแต่ไล่ได้ไล่จบ
ก็ไล่จบไง
แต่เสียงมันนกหูไปนะ
อืมมี
เสียง
มีแบบท่อมันเงียบนี้ไหม
มีท่อกระป๋องแต่ทีนี้ว่าที่เราไม่เราไม่เราไม่ไล่เราไม่ไล่ใบจักต่อไม่ไล่น้ำหนูต่อเพราะว่ามองเหมือนว่ามีคนมายืนดูแล้วก็อีกมือก็เริ่มถือขวดเริ่มถืออะไรแล้ว
อืม
<laughs> ยืนดูข้างคลองนะเริ่มถือขวดถืออะไรอย่างนี้แล้วแล้วก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วแหละ อืมอีกสักรอบเดียวแหละ
เรา อีกสักรอบจอดีกว่า <laughs> ก็เลยประมาณนี้เลยไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามาแข่งกันสิบสามแรงตอนนั้นพี่เอาไหมถ้าเกิดว่าไล่ใบไล่น้ำมันแล้วเอาไหมสักหน่อย
เอาอะ
เอาอะ
อ๋อถ้าถ้า
เออเออ
เครื่องพี่ใช่ไหม
เออ
ได้ได้ไม่ว่าสู้สิบสามแรงไม่ได้หรอก
มัน ฮะ
สู้แรมนั้น
เอาแย่วะ
สู้เครื่องไอ้นั้นไม่ได้หรอก
เป็นกระแสแย่วะไหนบอกว่าตอนแรกบอกไม่เอา
ดูจากเห็นจากสายตาสองตาแล้วว่า
นี่
ไล่มาไงก็แรงสู้สามไม่ได้เชื่อดิ
ผมบอกเลยว่าความเร็วต้องมีเป็นร้อยอะพอใส่ใบเล็กอะพอใส่พอมาใส่ใบเล็กได้ใช่ไหมรอบมันจะไต่ขึ้นได้สูงใบใหญ่ๆเงี้ยมันกำพวดมันก็จะไปอย่างเดียวพอมันตันเสร็จแล้วมันก็ไม่ไม่ไหวใช่ไหมเครื่องมันไม่ไหวมันก็ไม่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 ไปต่อแล้วแต่ถ้าก็อย่างเงี้ยเครื่องมันหมุนรอบได้สูงขึ้นเนี่ย
<laughs>
มันก็จะไหลไปได้อีกเรือต้องน่าจะไปเป็นร้อยอะถ้าสิบสามแรงวิ่งอยู่แปดสิบนะไอ้นี่ต้องวิ่งถึงร้อยยี่อะ
เข้าข้างตัวเองเปล่า
แต่เราจะไล่ยังไงไม่ให้มันบินเออพอขนาดผมวิ่งสิบสามแรงตอนนั้นผมวิ่งอยู่ร้อยหน่อยๆนะยังบินเลย
บินอะ บินดิ
บินไปบินกลับเลยอะนี่อย่างเงี้ยมันมันหนวกหูอะเดี๋ยวดูว่าเราจะไล่ยังไงได้บ้างก็ประมาณนี้เลยโอเคสำหรับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็มาตามคอมเมนต์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยที่คอมเมนต์บอกให้มาลองผมก็มาลองแล้วเดี๋ยวเหลือเราเราไล่ก็จบนะไปก่อนครับสวัสดีครับนี่เพจอะไรพี่
เพจโอนอีเตอร์มันแพ้วงเล็บนะสิงโตครับผม
เอ้ยทำอะไรพี่ทำอะไร
ทำเกี่ยวกับเชื่อมอลูมิเนียมการดัดแปลงอินเตอร์
อย่างอย่างเดียวอย่างเดียว
หลายอย่างเลยเกี่ยวกับอลูมิเนียมครับผม
อ๋อ อ๋ออินเตอร์
เจอด้วยดัดแปลงแก้ไข
อืมนู่นน่ะนู่นใครเฟซบุ๊ก
อันนี้ เฟซบุ๊ก สิทธิโชคส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อยภาษา
สาธารณกิจใช่ไหม
ภาษาอังกฤษอืมแล้วก็พี่นู่นน่ะ
อ่า พีรพัฒน์เฮงเจริญครับ
นี่ผู้สนับสนุนมะม่วงกวนสองกระปุก
อื ม อ่า
<laughs> โอเคไปก่อนครับบายครับ
ไปก่อนครับผม นี่เอาแบบแบบเซอร์วิส
เคี้ยวอะไรตุ้ยเลย ฮะ อร่อยนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสว่างเข้าแล้วอะไรแล้วเรือสวิต
หลุดแล้ว อาการสวะเข้า
ได้อีกตัวเรียบร้อย
พวกไม่กล้ากำนี่ทำไงดีอะ
เดี๋ยวเอาเชือกผูกกับร้อน
เหรอ
เออมันขับคนเดียวไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเชือกมันแรง
เมื่อกี้อะวูบไปเลยอะ
เออมันสะพาน
เออ เหมือนมันจะไปเลยแล้วพวกกำทำเป็นเรื่องเลยอะ
โอ้ โอ้เอาไม่อยู่เอาเอาอันนี้มันขับยากด้วยเรือโฟมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวรอดูอีกรอบเดี๋ยวเต็มที่อะ แกก็แกก็ตึงอยู่
ตึงตัวตึงนะ
สิทธิโชคเนี่ย